หลังจากที่ Doors อัปเดตเนี่ยก็มีเหรียญตราเพิ่มขึ้นมากมายครับผมซึ่งวันนี้เรามาจัดอันดับ เจ็ด อันดับเหรียญตราที่เก็บยากสุดในเกม Doors ผมไม่ใช่แค่ยากสุดนะ rare ที่สุดด้วยครับผมเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างครับผมอันดับที่ เจ็ด Interconnect Interconnect ลักษณะเหรียญตราจะเป็นสีแดงครับผมซึ่งใส่บนชื่อแล้วสวยมากผมซึ่งเงื่อนไขการได้เนี่ยท่านผู้ชมก็ต้องเอาไอเทมสักอย่างไปใส่ในสายฟ้าในห้องที่ ร้อยผมซึ่งการทำเนี่ยไม่ยากครับผมแต่สิ่งที่ยากคือการไปห้อง ร้อยเนี่ยครับซึ่งถ้าลงไปถึงแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีระยะครับผมแค่เอาเทมไปใส่ก็ easy แล้วครับอันดับที่ หก Two Step Ahead Two Step Ahead เนี่ยลักษณะเหรียญตราจะเป็นสีแดงครับผมซึ่งก็เหมือนลักษณะเหรียญตราที่ใช้ไม้เขียนใส่ตัวทั่วไปครับผมก็เป็นสีแดงหมดทุกอัน แต่เหรียญเงื่อนไขการใช้เหรียญตราเนี่ยที่มันยากเพราะว่าต้องใช้ใส่ห้องผมซึ่งโอกาสที่ห้องจะเกิดเนี่ยมีประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ต่อหนึ่งห้องครับผมไม่นับ Seek ไม่นับห้อง Seek ห้อง ห้าสิบ แล้วก็ห้อง ร้อยครับผมซึ่งการโอกาสที่มันจะเกิดยากขนาดนั้นเนี่ยทำให้เราไม่สามารถใช้ไม้เขียนกับมันได้ครับผมเพราะว่าเราหามันไม่เจอนั่นเองซึ่งก็ลุ้นดวงเอาว่าคุณจะเจอมันหรือไม่ครับผมถ้าคุณเจอก็โชคดีถ้าไม่เจอก็ ช่างแม่งเหอะอันดับที่ ห้า Expert Technician ลักษณะเหรียญตราเนี่ยจะไม่ค่อยสีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับผมแต่ก็ใส่ใส่ไปเถอะถ้ามันดูเท่ผมซึ่งเงื่อนไขการได้เหรียญตรานี่คือการซ่อมลิฟต์โดยไม่พลาดเลยผมซึ่งการซ่อมลิฟต์โดยไม่พลาดเลยเนี่ยมีโอกาสทำได้ค่อนข้างที่จะน้อยผมเพราะว่ามันเร็วรัวและท่านผู้ชมก็ต้องมีความสามารถในการจำที่สูงมากผมต้องจำใช้สมาธิหากแม่ใช้หรือมีหมาเห่าหรือมีเสียงเหี้ยรบกวนเนี่ยไม่ควรจะทำครับผมมึงควรทำตอนบ้านเงียบอันดับที่สี่ Back on Track Back on Track เป็นเหรียญตราที่เก็บค่อนข้างยากครับผมลักษณะสีเหรียญตราเนี่ยเฉยๆครับผมมันไม่เข้ากับความยากในการเก็บเท่าไหร่ซึ่งท่านผู้ชมต้องผ่านประตูระหว่างทางในมิติ The Room ผมซึ่งประตูระหว่างทางเนี่ยจะอยู่ประมาณห้องสองร้อยกว่าๆครับผมหากท่านผู้ชมไปถึงเนี่ยก็แค่เดินออกไปนั่นได้ครับผมก็ได้เหรียญตรานี้แล้วผมอาจจะไม่ rare เท่าเหรียญตรา เอ หนึ่งพัน แต่ก็ค่อนข้างที่จะ rare พอสมควรครับผมอันดับที่สาม Rock Bottom Rock Bottom ลักษณะเหรียญตราเนี่ยก็สีค่อนข้างพอใช้ได้พอดูสวยอยู่ครับผมซึ่ง Rock Bottom เนี่ยวิธีการได้เนี่ยโคตรง่ายครับผมหลักการง่ายแต่ทำไม่ง่ายครับผมนั่นคือการไปผ่านห้องร้อยผมซึ่งมันก็เหมือนจะง่ายครับผมแต่อุปสรรคระหว่างทางเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ยากมากขึ้นครับผมหากท่านผู้ชมไม่มีทักษะในการเล่นเนี่ยก็อาจจะตายคาที่ได้เหมือนกันครับผมอันดับที่สอง hundred of Many hundred of Many เป็นเหรียญตราที่เก็บยากมากครับผมคือลักษณะเหรียญตราไม่ค่อยสวยแต่ความยากในการเก็บแม่งไม่คุ้มกับความสวยของเหรียญตราเลยครับผมคือเหรียญตราในวิธีการเก็บคือตายให้ครบร้อยครั้งผมเหมือนจะง่ายใช่ไหมแต่ความจริงก็ไม่ง่ายขนาดนั้นผมท่านผู้ชมต้องไปสแปมตายรัวๆผมซึ่งผมคำนวณไว้แล้วประมาณสามชั่วโมงผมใครจะทำก็ทำแต่กูไม่ทำคนหนึ่งครับผมอันดับที่หนึ่ง เอ หนึ่งพัน เอ หนึ่งพัน เหรียญสร้างเหรียญตราโคตรสวยผมเป็นสายรุ้งผมซึ่งวิธีการได้เหรียญตราเนี่ยโคตรยากครับผมท่านผู้ชมต้องไปถึงห้อง พัน ในมิติ The Room ซึ่งมันเป็นไปแทบจะไม่ได้ครับผมท่านผู้ชมต้องไม่พลาดเลยผมต้องมีทักษะการฟังเสียงที่ดี และแน่นอนครับห้ามออกระหว่างเกมไม่งั้นมึงชิบหายผมซึ่งท่านผู้ชมตายระหว่างห้อง เก้าร้อยเนี่ยมึงจะหัวร้อนมากผมท่านผู้ชมต้องมีความพยายามความอดทนที่สูงมากผมหากท่านผู้ชมมีเนี่ยก็น่าจะได้เหรียญตรานี้แบบไม่ยากผม ก็จบแล้วผมสำหรับคลิปในวันนี้คลิปวันนี้สั้นๆนะผมเพราะว่าผมสรุปมาโคตรง่ายผมสรุปแบบโคตรไวโคตรฉับไวผมเพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะพูดมากแต่ผมไม่ทำงั้นผมจะทำให้คนเข้าใจง่ายที่สุดผมไม่ทำให้คนเสี่ยงเวลาผมสอนผมไม่เคยสอนให้คนเล่นเสี่ยงเวลาผมทำอะไรผมจะทำเอาให้ง่ายที่สุดเอาที่คนเข้าใจง่ายที่สุดเพราะว่าผมใช้เวลาทำความเข้าใจนานผมเหมือนดังคำที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ได้กล่าวไว้หากคุณยังอธิบายมันง่ายๆไม่ได้คุณก็ยังไม่เข้าใจมากพอครับผมโอเคผมไปแล้วบาย
Golden throne, but I'm a little stronger now.